เนี่ย ก็จะมาอะไรนะ ก็ส่วนมากก็จะ ประมาณว่า เอามาถมพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน ถ้าผมเห็นนะถูกป่ะก็คือว่าคล้ายๆว่าจะ ลอกกันมาแหละ แต่ผมไม่ได้พูดนะว่าใครลอกใครนะผมพูดแค่นั้นนะครับผมว่า มันก็ใกล้เคียงกันแต่มันต้องดูที่ผลงานมากกว่าผมก็ต้องพูดว่าอย่างนี้ ส่วนที่ผมไม่เห็นด้วยมากสุดคือนโยบายที่ว่าเพิ่มค่า เพิ่มเงินเดือนข้าราชการ 5% เนี่ย ผมไม่เห็นด้วยแน่นอนนะครับผมเพราะว่าคุณมาเห็นด้วยเมื่อตอนไหนเมื่อตอนที่คุณกำลังจะ อะไรนะหาเสียงนี่เองนะครับแบบทำไม เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ทำกันอย่างนี้ นะครับผม เช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเจอที่ฟุกุชิมะใช่ไหมครับผมเขาลดค่าเงินเดือนของเขาถึงครึ่งหนึ่งก็คือข้าราชการเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวแต่เราเนี่ยดันเพิ่มขึ้นซึ่งแปลกมากนะครับผม แปลกจริงๆถึงแม้ว่าอยากจะเพิ่มค่าแรงตรงนั้นเพราะว่าข้าราชการเงินเดือนน้อยใช่ไหม แต่ว่าผมคิดว่าตอนนั้นเศรษฐกิจมันไม่เข้าท่า ซึ่งญี่ปุ่นเขาก็ยอมเขายอมนะเขายอมทำนะครับผมในเรื่องนี้ ส่วนทางด้านของ แน่นอนครับจัดโฉนดที่ดินเกษตรกรอีก 250,000 คนเนี่ยแน่นอนผมรู้เลยว่าคุณจะเอาที่ดินจากไหนมาสปก 4-01 ใช่ไหม ผมรู้เลย ว่าคุณต้องมาแน่สปก 4-01 ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยทำ แล้วเคยเอามาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนนะครับผม ครั้งที่แล้วเป็นไงอ่ะหนียุบสภานะครับผม ชวนหลีกภัยคุณเป็นใครไม่หลีกกูใช่ไหมครับผม กระนำนะครับผมรู้สปก 4-01 เป็นไงดีนะครับผม คงจะมีแค่2คำถามอ่ะคุณสมฤกษ์มีไหม
ไม่ผมมาตอบเลย
โอเค
ครับ กรณีเพิ่มเงินเดือน ข้าราชการ 5% นะครับ ตามหลักการก็คือสมัยคุณทักษิณก็เพิ่มเงินเดือนให้ ข้าราชการ รวมไปถึงอัดฉีดเม็ดเงินให้ครูด้วย เพื่อให้ครูไป สั่งสอนให้เด็กว่ารัฐบาลยุคทักษิณดี มันเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ใช้หลักการซื้อเสียง กับเด็ก
4%ใช่ไหม
ครับ แน่นอนครูไปบอกเอ้ยรัฐบาลยุคทักษิณดี พ่อแม่เขาทำนาไง เขาก็ต้องเชื่อมั่นกับครู นี่เป็นความชาญฉลาดอย่างหนึ่งที่เขาใช้กัน แต่เขาไม่ได้เพิ่มให้ทุกคนไง เพราะฉะนั้นข้าราชการบางอย่างก็ อาจจะถูกตำหนิติเตียนว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นที่คนมาติงว่าประชาธิปัตย์เพิ่มเงินเดือนให้ข้าราชการ มันก็เป็นผลพวงนะครับ รัฐบาลไหนค่าครองชีพขึ้นไง เหตุผลที่ประชาธิปัตย์เขาเพิ่มให้5%คือค่าครองชีพมันขึ้น ทั้งราคาน้ำมันจากตลาดโลกหรืออีกหลาย ๆ อย่าง มันขึ้น อันนี้เป็นคำตอบที่ง่าย ๆ เลยที่สมควรจะคิดได้นะครับ แล้วก็ จัดสรรที่ดินให้เกษตรกร 250,000 คนนะครับ เป็นที่คุณเข้าใจว่าเป็นสปก 4-01 บอกรัฐบาลประชาธิปัตย์เคยทำคือมันมีพื้นที่ว่างนะครับ มันมีพื้นที่ว่างสำหรับเกษตรกร เพราะฉะนั้น มันยังไงอ่ะ มันเป็นผลพวงมาจากข้าวที่ราคาจำนำตันละ 15,000 บาท ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นไง ไม่เห็นไม่มองให้ความสำคัญตรงนั้น คือ 15,000 เนี่ยมันเป็นผลเสีย 15,000 ข้าวเหนียว 18,000 แล้วก็ข้าวหอมมะลิ 20,000 ผมจะบอกงี้นะ ถ้าราคาข้าวขึ้นเนี่ย ตอนนี้ราคา ค่าเช่านาแถบภาคกลางเนี่ยขึ้นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าราคาข้าวขึ้น ชาวนาก็ไปเช่า นาที่แพงขึ้น แล้วมันก็ นั่นแหละ หลักการ demand and supply มันก็ ตรงกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นการจัดสรรที่ดินให้เกษตรกรที่ไม่มีพื้นที่ทำนา พื้นที่ว่างเปล่าเขาจัดมาไงเพื่อไม่ให้เช่าไงไปทำเกษตรกัน ปกติก็จะได้กำไรเป็นของเกษตรกรเองรัฐให้โอกาสมากกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการให้โอกาสนะครับ ผมอยากจะถามย้อนกลับไปว่าไอ้สองโครงการนี้มันไม่ดียังไง คุณลองฉีกออกมาให้ทุกคนดูหน่อยนะครับ
โอเค
อันนี้เป็นคำตอบในเบื้องต้นก่อน ครับ
เพราะว่าที่ขึ้น 4%ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นไง เศรษฐกิจมันดี แต่ตอนนี้มันเศรษฐกิจมันแย่ คุณก็รู้อยู่แล้วไปลงทำไม แต่ทางด้านของญี่ปุ่นเนี่ย คุณก็ดูอย่างฟุกุชิมะเนี่ย เขาโดนใช่ไหมครับ เขาโดนเหตุผลว่าเพราะว่าเขาโดนอะไรนะ สารกัมมันตภาพรังสีแล้วก็โดนสึนามิเนี่ยเขาต้องลดลงครึ่งนึงเลย ซึ่งผมก็คิดว่า เราก็ไม่ได้เศรษฐกิจไม่ได้ดีอะไรปานนั้น นะครับผม ส่วนทางด้าน ที่ดินเนี่ย ผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันมีความหลังแน่นอนใช่ไหม ผมพูดเลยว่าครั้งที่แล้วนี่ถล่มทลายคอร์รัปชันกันเพียบ เพราะสปก 4-01 แน่นอน แล้วผมจะเชื่อใจคุณได้ยังไงอ่ะพูดตามตรงนะครับผม
ผมชี้แจงอย่างเงี้ยตามกรณีที่เขาขึ้นนะครับ เศรษฐกิจแย่เนี่ย ประชาธิปัตย์ก็คิด ไม่ได้แบบเดียวกับเพื่อไทยหรอก แต่ก็ทำในวิธีเดียวกันไงตามหลักเศรษฐศาสตร์ เพื่อไทยเนี่ยบอกให้เงิน300เนี่ย ก็กระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดเม็ดเงินให้ประชาชนมีกำลังซื้อเหมือนกันเพิ่มเงินเดือนให้ประชาชนให้ข้าราชการข้าราชการก็มีกำลังซื้อเป็นเรื่องปกติ นี่เขาคิดขึ้นมาไงครับ แล้วสปก4-01เนี่ยเขาทุจริตกันยังไง คุณต้องตอบให้กระจ่างตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าเอะอะมาบอกประชาธิปัตย์ทุจริตเพื่อไทยไม่ทุจริตเหรอผมถามก่อน เพราะฉะนั้นตอบมาเลยครับ ว่ามาเลยสปก4-01
ก็ทำนองว่า พูดง่ายๆ ชาวบ้านได้ที่ดินไป แต่ หลังจากนั้นก็เอาไปขายให้นายทุน คุณเข้าใจไหมเอาไปขายให้นายทุนแล้วเป็นไงต่อรู้ไหม เขาก็ไปทำรีสอร์ทไปทำอย่างอื่น ซึ่งมันไม่ใช่ เอาไปทำในเรื่องของเกษตรกรรม นี่รัฐเสียหาย แล้วนะรัฐไทยล่ะเป็นคนซื้อ นี่แหละ คุณต้องเข้าใจ
อันนี้มันเป็นผมจะตอบเงี้ยมันเป็นเรื่องของเกษตรกรคือเขาว่ากันด้วยตามกระบวนการเลยครับ คือประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำ